สวัสดีค่ะ ยายวัลย์มาอีกแล้ว ช่องยายวัลย์ สบายสบายสไตล์ยายวัลย์เนาะลืมช่องนะนี่ วันนี้ยายวัลย์พาเที่ยวยายวัลย์พาเที่ยวไหน
มีเดินมาแล้วทีนี้ไปแล้ว
เดี๋ยว เออจะไปทางโน้นแหละยายวัลย์พาเที่ยวพาเลาะเหมือนเดิมไม่ไม่เลาะ
จะไป ข้ามนี่
ไปเดิน เออไปเที่ยวกับยายวัลย์ดีกว่า วันนี้วันสบายสบายเนาะ วันสบายสบาย อากาศก็ เย็นเย็นสบายสบายค่ะ ใครที่มาบ่อยๆแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าใครที่ยังไม่เคยมาก็ยายวัลย์ก็จะแนะนำเนาะ แนะนำที่ท่องเที่ยว เขาชีจันทร์ค่ะ ปักหมุดได้เลย เขาชีจันทร์ขึ้นเขตอ่ะมันจะขึ้นเขต พัทยาชลบุรีนี่แหละ เป็น อ่าเป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งแต่ว่าฟรีทุกอย่างนะคะอ่าสามารถให้ใครผ่านไปผ่านมานี่จิ้มลงไปปักหมุดแล้วก็พิมพ์คำว่าเขาชีจันทร์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ก็มาเที่ยวมา อ่าวันนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเข้ามาฟรี ก็ยายวัลย์ก็เดินผ่านเลาะ เขาก็มองๆอยู่ว่ายายวัลย์ทำอะไรยายวัลย์ทำอะไร แนะนำสถานที่เที่ยวต่างๆเนาะ เดี๋ยวต่อไปถ้ายายวัลย์มีเวลาก็ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแนะนำที่ท่องเที่ยว ประเทศไทยของเราที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายที่บางคนเขาก็ยังไม่ได้ไป บางคนเขาก็ไม่ได้ออกอย่างพูดถึงว่า บ้านนอกบ้านนาอย่างยายวัลย์นี่ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคนบ้านนอกบ้านนาก็ จะไปเที่ยวแต่ละทีมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนั่นนี่มันก็เลยเป็นการที่แบบสิ้นเปลืองน่ะทั้งๆที่อ่า ค่าครองชีพทุกวันนี้ก็แพงมันก็เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวที่ไหนเนาะ วันนี้ก็ตามยายวัลย์มาเที่ยวเลยเดี๋ยวยายวัลย์จะพาเลาะเองไปเที่ยวกับยายวัลย์แล้วกันไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยเนาะ เที่ยวไปด้วยกันไปที่ไหนยายวัลย์ก็จะอัปเดตแล้วก็พาเที่ยวพาเลาะ ยายวัลย์พาเที่ยวพาเลาะสบายสบายสไตล์ยายวัลย์เหมือนเดิม อันนี้ก็ถ้าใครจะมาก็ <laughs> ปักหมุดขึ้นเลยค่ะทุกวันนี้เทคโนโลยีสื่อสารมันรวดเร็วเนาะปักหมุดขึ้นอ่าเขียนคำว่าเขาชีจันทร์มันก็จะขึ้นทันทีเลยค่ะมันจะขึ้นอ่าเขตพัทยาชลบุรีนี่แหละ นะที่เราเดี๋ยวเราจะปักหมุดให้อีกทีนึงเนาะ สำหรับคนที่บางทีอ่ะเราก็ เราเข้าใจหัวอกของคนวิถีเด็กบ้านนอกอ่าอย่างเราเนี่ยวิถี ที่เราเคยอยู่ว่า อ่ามันก็ การการอยู่ การ ใช้ชีวิตหรือว่าจะไปไหนมันก็จะกระดุกกระดิกทีมันก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายเนาะเดินทางทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีค่าใช้จงใช้จ่ายอะไรเงี้ยไม่ต้องใครก็เดี๋ยวถ้าติดตามยายวัลย์ก็เดี๋ยวไปเที่ยวกับยายวัลย์เดี๋ยวยายวัลย์ไปไหนยายวัลย์ก็จะอัปเดตให้ดูอยู่บ่อยๆไม่ต้องเสียเงิน ไปเที่ยวกับยายวัลย์ยายวัลย์พาเที่ยวยายวัลย์พาเลาะสบายสบายสไตล์ยายวัลย์ไปไหนไปด้วยกันเนาะ เที่ยวแบบไม่ต้องเสียตังค่ะ แต่ว่าจุดนี้ถ้าใครจะมาถ้าใครมีเวลาหรือว่ายังไงก็ไม่ได้เสียตังค์นะคะ เข้ามาจุดนี้ก็ไม่ได้เสียตังค์ก็ฟรีทุกอย่าง แต่จะว่าไม่ได้เสียตังค์ก็ไม่ได้ก็จะมีอยู่ห้องน้ำนิดนึงก็คือคือช่วยเขาเนาะบำรุงรักษาความสะอาดเขาก็จะให้หยอด อ่าหยอดหยอดตู้ อ่าเข้าห้องน้ำอันนี้คือความเป็นจริงเนาะเราก็เข้ามาตรงนี้ค่ะคือเยี่ยมชมถ่ายรูปนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายฟรีค่ะ เข้ามาเลยใครผ่านไปผ่านมาก็ปักหมุดวันนี้ เดี๋ยว ถ้าติดตามยายวัลย์ก็เดี๋ยวไปไหนยายวัลย์ก็จะพาไปเที่ยวแบบไม่ต้องเสียตังค์นี่แหละค่ะถ้าก็เหมือนได้ไปเที่ยวสดๆเนาะไปเที่ยวด้วยกันไปไหนไปด้วย ยายวัลย์ก็เป็นเด็กบ้านนอกบ้านนาคนหนึ่งค่ะแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเห็น เห็น สิ่งต่างๆสวยงามของประเทศไทยเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายสิ่งสวยงามที่เรายังไม่ได้ พบได้อะไรอย่างนี้เพราะว่าส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้เที่ยวเนาะบางคนเราก็เห็นใจเขาเพราะว่าการที่จะออกไปแต่ละทีมันต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนั่นนี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ อ่าอย่างว่านั่นแหละ คนเราก็โอ๊ยเห็นบ่อยๆแล้วค่าครองชีพมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ อ่าวันนี้ก็ยายวัลย์พาเที่ยวพาเลาะค่ะเขาชีจันทร์ขึ้นเขต อ่าขึ้นเขตพัทยาชลบุรีเนาะ มาเที่ยวได้ค่ะมาเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวมาถ่ายรูปพาลูกพาหลานพ่อแม่หรืออะไรมาเที่ยวมาเล่นได้เลยเนี่ยบรรยากาศก็ มันจะเป็นหุบเขาล้อมรอบเลยค่ะหุบเขาล้อมรอบเขาอ่าแล้วก็มีเขาจะอ่ายิงเลเซอร์แกะพระพุทธรูปติดหน้าผาเลยเนาะ วันนี้ก็อีกสดๆค่ะก็เหมือนได้ไปเที่ยวกับยายวัลย์เหมือนเดิมเนี่ย เนี่ยถ้าไม่มีเวลามาก็ไม่เป็นไรค่ะไปเที่ยวกับยายวัลย์นี่แหละเนี่ยสบายสบายเนาะเหมือนเดิมอยู่อย่างนี้ก็เหมือนกับบรรยากาศสดๆเหมือนกันค่ะก็เหมือนได้เที่ยวกับยายวัลย์เนาะ